พิธีถวายราชสักการะ ถวายราชสดุดี และกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2564 พลตรีวีรพงษ์ ศรีรัตน์ ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ ในนามข้าราชการและครอบครัวกองพลทหารปืนใหญ่ พร้อมคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ได้ประกอบพิธีวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะ ถวายราชสดุดี และกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม 2564 และวันดินโลก เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ และพร้อมจะน้อมนำแนวทางตามที่ได้พระราชทานไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติตน เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติ และประชาชนสืบไป
และจะน้อมนำแนวทางตามที่ได้พระราชทานไว้ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่ และปฏิบัติตน เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไป
ทั้งหมดตรง ยกอก อึ๊บ
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่